มื้อนี้ก้อยหอยครับพี่น้อง ก้อยหอยใส่บะกอกครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนทุกหม่องทุกบอนครับมื้อนี้มาแซ่บๆกับลุงอ้วนคือกันครับ
ก่อย
ก้อยบักหอยครับพี่น้อง นี่ครับ
ก่อน
ก้อยหอยเชอรี่ครับ เอาสูตรบ้านๆนะครับพี่น้อง
ลวกแล้ว
เอาไปลวกน้ำร้อนมาแล้วครับเนี่ย
อ่า นะ
ก้อยใส่บะกอกครับเนี่ยบะกอกครับ
ก่อน
เนี่ยบะกอก
มันเย็นแล้วค่อยใส่
เอาสูตรบ้านๆเขาครับบีบกอกลงไปเลยพี่น้อง
เดี๋ยวลงไป
เนี่ย
เอาเอาใส่ในในมัน เอาจักซี่หน่อยพ่อมันมีสมเลย สามหน่อย
โอ้ <laughs> บะกอกโดดพี่น้อง
พ่อกับเบิ่งเลย พ่อพ่อพ่อส่งอ่ะส่งเลย
โอ้ แมงวันคือส่งหลายแถวเนาะ
ส่งเขาเขาเราก็ เอา
นี่ครับน้ำขาวจนพูนพี่น้องใส่ประกอบลงไป อันนี้เป็น แบบบ้านๆตั้งแต่สมัยพ่อแม่ให้ได้กินครับพี่น้อง
บางลงหลายเอายางละเล็กละน้อยเอาว่าลงเบิดก็ได้
ก้อยบักหอยใส่บักกอก
เออ
น้ำปลาครับ
เออ
อ่ะจากหน่อยก่อนมันทามันเข้มเดี๋ยวมันเอาไปอยู่
ปลาร้า จักน้อยอืม คนละซ้อนพอ
น้ำปลาร้าครับ
เอาจักหน่อย พริก
บักพริกพี่น้อง มักรู้ว่ามักเผ็ดอะใส่เผ็ดหน่อย
เออ
ต่อไปก็ ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วโห้ยแล้วครับ อ่ะมักแขนแขนนะใส่ข้าวคั่วหลายจังหน่อย
หอม
อันนี้ครับ นี่พี่น้องโอ้ย หอมห้วยๆพี่น้องเอ้ย ลืมชูรสตัวละพี่น้อง ครับชูรส
พอ
หัวหอมครับ หอมหั่นไปหรอใส่ลงไป
ใส่เบิดละ
อ่ะ อ่ะ
คนเลยแล้วก็ซีมเลย
เอาละพี่น้องไปโอ้ยสีสัน ก้อยหอยเชอรี่ใส่บักกอกครับพี่น้องเมนูนี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนทุกหม่องทุกบอนครับ มาพบพ้อกับลุงอ้วนจากลูกอีสานภาคกิจภาคเที่ยวคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าว หลังพะเนียงครับหลังหนองน้ำแถวๆบ้านนี่นะครับ เป็นเมนูบ้านๆครับพี่น้อง มื้อนี้ก้อยหอยครับพี่น้อง ก้อยหอยใส่บะกอกครับ นี่บะกอกครับ แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง ไป โอ้ยพี่น้องมัน มาเว้ยมาพี่น้องมา แล้วก็ได้ ปลาเข็งครับ ปลาเข็งเผามาตัวหนึ่ง <laughs> ปลาเข็งโอพิมะแล้วก็ปิ้งปลารสครับพี่น้อง ขาดไม่ได้ครับ ข้าวเหนียว ว่างเหนียวนะพี่น้องเนาะ สอนดูใส่เราไปเนี่ย มาครับมาซ้ำกัน โอ้ย หอยหัวง่ายๆพี่น้องหอยเชอรี่ครับ กรุบกรุบ อืม ผักเคี่ยงก็ คุณหนาคุณตาดีพี่น้อง อืมพี่น้อง ไปแข็งมันๆเลย เดี๋ยวลุงอ้วนเอานี่ออกกัน ยังมันเลยพี่น้อง อืม หน่อไม้บ่งหวานพี่น้อง อืม แมงวันหลายครับพี่น้อง ผักปักกระแยงพี่น้อง อืม อืม บรรยากาศก็ดีครับ ผักสะเดาพี่น้อง งามงาม อืม <laughs> ขมลำลำกับก้อยหอย อืม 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 แซ่บแซ่บ อืม อืม กินไป ไล่บางวันไปพี่น้อง เอานะครับพี่น้อง สำหรับเมนูมื้อนี้ ก้อยหอยใส่ บักกอกครับ ใส่บักกอกปลา รสชาติกับประมาณ คือก้อยทั่วไปเลยครับ ตาบักกอกมันจะออกฝาดฝาดเปรี้ยวๆอมหวานนิดนึงครับ บ่คือบักนาวครับบักนาวอยู่เปรี้ยวโดดครับ กะแซ่บคนละแบบครับเป็นสูตรตั้งแต่พ่อแม่เฮ็ดให้ลูกอ้วนกินเนาะครับ มื้อนี้อิ่มแล้ว นะครับ จังได๋กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอ่าวอ่าวน้องนุ่งสู่ผู้สู่คนครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเนาะถือว่าเป็นการให้กำลังใจลุงอ้วน สำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงอ้วนได้เด้อครับช่องลูกอีสานพากินพาเที่ยวครับมีทางแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จากลากันด้วยบรรยากาศดีๆยามแลงจังซี่แหละครับฟังพะเนียงครับสวัสดีครับ ปูนปูน